รถขุด Komatsu PC สิบห้า สาม คันนี้เป็นรถขุดขนาดเล็กที่ครบเครื่อง ทั้งพลังขุดที่ดีเยี่ยม ความคล่องตัวสูง และประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานเกษตร หรือใช้ในไซต์งานที่มีพื้นที่จำกัด นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบอินวอยถูกต้อง ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย รับประกันว่าได้รถคุณภาพดี ไม่มีดัดแปลง ไม่เคยผ่านการใช้งานหนัก คุ้มค่าทุกบาทแน่นอน เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบแรงดี ไม่มีสะดุด ขนาดกระทัดรัด แต่ให้กำลังขุดเต็มประสิทธิภาพ ใช้งานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีปัญหาควันดำหรือสตาร์ทยาก เครื่องเดินเรียบ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ทำงานต่อเนื่องได้ยาวๆ ปั๊มเฟืองคุณภาพสูง ส่งแรงดันน้ำมันได้เสถียร ไม่ต้องกลัวว่าแรงขุดจะตก ตอบสนองไว ควบคุมง่ายขึ้นด้วย control ลูกหมากที่ให้ความแม่นยำสูง ทำให้มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้สบาย ช่วงล่างแน่น แทรคยางสภาพดี พร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นดินทรายหรือพื้นคอนกรีต ลดแรงกระแทก ไม่ทำลายพื้นผิวถนน แทรคยางช่วยลดเสียงรบกวน และดูแลรักษาง่ายกว่าแทรกเหล็ก มาพร้อมใบมีดดันดิน ใช้เกลี่ยดิน ปรับระดับหน้าดิน หรือช่วยพยุงตัวรถในพื้นที่อ่อนนุ่ม ทำให้ทำงานได้สะดวกขึ้น เหมาะกับไซต์งานขนาดเล็ก หรือพื้นที่ที่ต้องระวังความเสียหายของพื้นผิว น้ำหนักตัวประมาณ สองจุดห้า ตัน ขนาดกระทัดรัด เคลื่อนย้ายสะดวก สามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งงานขุดบ่อปลา งานวางท่อ งานขุดร่องสวน งานปรับหน้าดิน งานเกษตร หรือแม้แต่งานขุดขนาดเล็กที่ต้องการความคล่องตัวสูง คันนี้สามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่แคบได้ดี บังคับง่าย ทำงานได้รวดเร็ว ใช้งานมาน้อยมาก เพียง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมง ถือว่าน้อยมากสำหรับรถขุดนำเข้า สภาพเครื่องยนต์ดีเยี่ยม ผ่านการตรวจเช็คระบบมาอย่างละเอียด ก่อนส่งมอบมีการเช็คเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ ระบบควบคุม และเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมด ทำสีใหม่เรียบร้อย ดูดีเหมือนรถใหม่ ไม่มีสนิม ไม่มียุบ ไม่มีรอยรั่ว รับรองว่าสภาพสวย พร้อมใช้งานได้ทันที ราคาพิเศษเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท รถขุดขนาดนี้ สภาพดี พร้อมใช้งาน ราคาคุ้มค่ามากๆ รีบจับจองก่อนหมด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนเครื่องจักรคุณภาพดี โดยไม่ต้องจ่ายแพง หรือมือใหม่ที่กำลังมองหารถขุดไว้ใช้งานเองพิเศษ ที่บริษัทมีบริการเสริมเพิ่มเติม หากต้องการติดตั้งดีไว้เพิ่ม เช่น ลายหัวเจาะ ติดแอร์ หรือดีไว้เสริมอื่นๆ เราจัดการให้ได้ ไม่ต้องไปทำเพิ่มที่อื่นให้เสียเวลา สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงได้ เรามีรถขุดนำเข้าญี่ปุ่นมากกว่า หนึ่งร้อย คันให้เลือก พร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอน บริการขนส่งทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับรถได้อย่างสะดวก รถดีแบบนี้หาไม่ได้บ่อย สนใจรีบติดต่อก่อนหมดนะครับ